สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ เฮลท์เมด โดย ผลิตภัณฑ์ออไรซ่าเบรน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาสเตอร์พิงค์ ผลิตภัณฑ์เป่าซันจิง ช่วงเกร็ดความรู้เพื่อสุขภาพดีกับ TGI เอนไซม์สามารถช่วยย่อยอาหารนะคะ เพราะผิวหนังต้องการไขมัน โปรตีนและคาร์โบไฮเดรต เพื่อให้ผิวหนังแข็งแรงและมีความยืดหยุ่น ถ้าระบบการย่อยอาหารขาดเอนไซม์ สารอาหารเหล่านี้จะคงค้างอยู่ในอาหารที่รับประทานเข้าไป แล้วถูกขับออก โดยไม่ผ่านการย่อย ทำให้ผิวหนังจะขาดการบำรุง อ่อนแอ และเกิดโรคผิวหนังได้ง่ายค่ะ
คลำหน้าอกนะคะ เจอก้อนเนื้อ ค่ะกลิ้งไปกลิ้งมา เป็นอย่างนี้มาก็ร่วมปีแล้ว มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเรียกได้ว่า กลายค่ะจากก้อนเนื้อธรรมดาก็กลายนะคะหมอก็ลงความเห็นว่าต้องตัดเต้าซ้ายทิ้งในช่วงระหว่าง2 เดือนที่เราทานอยู่เนี่ย ก้อนเนื้อของเราก็ค่อยๆฝ่อ เล็กลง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 เรื่อยๆจนล่าสุด ศูนย์มะเร็งที่พญาไทที่จะตัดเต้าคุณหน่อยทิ้งอะค่ะ ค่ะนายแพทย์ท่านก็บอกว่ายินดีด้วยพี่พระพัฒสอน1 ในล้าน เป็นไปได้อย่างไร ค่ะเขาบอกได้เลยนะคะว่าประทับใจในตัวเฮลเมดมากๆเลยไม่ว่าจะไปไหนมาไหนทุกวันนี้ใครๆก็ถามนะคะว่าอ้าวคุณหน่อย ทำไมสวยกว่าเดิมทำไมดูออร่ากว่าเดิมเดียนก็พูดอย่างมั่นใจเลยนะคะว่าอยากให้เดียนช่วยไหมล่ะเฮลเมดสิเดียนก็จะพูดสั้นๆแค่นี้นะคะค่ะ
ห่วงใยสุขภาพของคุณโดยบริษัทไทยเยอรมันอินเตอร์เทคโปรดักต์จำกัด